สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเอกสารที่น่าสนใจมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเจตสิกค่ะ
ครับ
ก็คือสภาวะทางจิตต่างๆ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นใจของเรานี่เอง โดยดูจากคำอธิบายภาษาไทยจากคัมภีร์อภิธรรมัตถสังคหะบทที่ 2 นะคะ ชื่อว่าเจตสิกสังคหวิภาค
ครับ
เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของจิตใจ มาให้เข้าใจง่าย ๆ กันค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าปกติเราอาจจะรับรู้แค่แบบอารมณ์ความคิดภาพใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในทางพระอภิธรรมเนี่ย ท่านจำแนกละเอียดมาก มีถึง 52 อย่างเลย เรียกว่าเจตสิก
52
ครับ ซึ่งมันทำงานร่วมกับจิตหรือตัวรู้อารมณ์อะครับ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพการทำงานของใจเราชัดขึ้นเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลย เอกสารเขาให้นิยามเจตสิกไว้ยังไงบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ เจตสิกเนี่ยคือสภาวธรรมที่มีลักษณะสำคัญ 4 อย่าง คือ 1. เกิดพร้อมจิต 2. ดับพร้อมจิต
อือหือ
3. รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต และ 4 ก็คืออาศัยที่เกิดหรือวัตถุเดียวกันกับจิต
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเป็นทีมงานที่ต้องเกิดดับพร้อมกัน รู้เรื่องเดียวกัน แล้วก็อยู่ที่เดียวกันกับจิตตลอดเวลา ประมาณนั้นครับ
เหมือนเป็นคุณสมบัติที่มาคู่กับจิตแต่ละดวงเสมอเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ทีนี้มีตั้ง 52 อย่าง ฟังดูเหมือนจะเยอะมากเลยค่ะ เอกสารมีการจัดกลุ่มไว้ไหมคะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
อ๋อ มีครับ มีแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ จะได้เห็นภาพรวมง่ายขึ้น
ค่ะ กลุ่มแรกนี่คืออัญญสมานาเจตสิกใช่ไหมคะ มี 13 ดวง
ครับผม กลุ่มนี้เป็นกลางๆครับ คือมันเข้าได้กับทั้งจิตฝ่ายดีคือกุศล แล้วก็ฝ่ายไม่ดีคืออกุศล
อ๋อ เป็นเหมือนตัวเชื่อมเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แล้วใน 13 ดวงนี้นะครับ ยังแบ่งย่อยได้อีก กลุ่มที่สำคัญมากๆ คือ สัพพะจิตตสาธารณะ 7 ดวง
ค่ะ
พวกนี้สำคัญมาก เพราะเกิดกับจิตทุกดวงที่เกิดขึ้นเลย ขาดไม่ได้
อ๋อ พื้นฐานสุดๆเลย
ใช่ครับ เช่น ผัสสะ คือการกระทบรับรู้อารมณ์ เวทนา การรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ สัญญาการจำได้หมายรู้ เจตนาคือความตั้งใจพวกนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนอีก6ดวงในกลุ่มนี้เรียกว่าปกิณกะ อันนี้จะเกิดกับจิตบางประเภท ไม่ใช่ทุกดวงครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นส่วนประกอบพื้นฐานกับส่วนประกอบเสริมที่ยังเป็นกลางๆอยู่ ทีนี้กลุ่มที่ 2 อกุศลเจตสิก 14 ดวง อันนี้ชื่อชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ กลุ่มนี้แหละครับตัวที่แบบว่าก่อปัญหาก่อความทุกข์ให้ใจเรา
มีอะไรบ้างคะตัวเด่นๆ
ตัวเด่นๆเลยก็เช่น โมหะ คือความหลงความไม่รู้ตามจริง อหิริกะ ไม่ละอายบาป อโนตปะ ไม่กลัวผลบาป โลภะความอยากได้ ทิฏฐิความเห็นผิด มานะความถือตัว โทสะความโกรธ ความคิดประทุษร้าย
อืม ฟังดูคุ้นๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ อิสาริษยา มัจฉริยะ ความตระหนี่พวกนี้ครับ เอกสารเขาแจกแจงไว้หมดเลย
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือเรื่องความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ที่ว่าบางทีมักจะมาด้วยกัน
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจมาก อย่างโลภะหรือความอยากได้เนี่ย เอกสารชี้ว่ามันแทบจะมาพร้อมกับโมหะ หรือความหลงเสมอเลย
อ๋อ จริงด้วย
คือไม่ใช่แค่อยากได้เฉยๆ แต่มันมีความไม่เข้าใจความหลงเป็นพื้นฐานอยู่ด้วยเสมอ อันนี้เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากนะครับ
ค่ะ น่าคิดมากเลยค่ะว่าถ้าจะแก้ความโลภอาจจะต้องไปดูที่ความหลงด้วย งั้นกลุ่มสุดท้ายค่ะ โสภณเจตสิก อันนี้ฝ่ายดีงาม มีตั้ง 25 ดวงแน่ ค่ะ เยอะกว่าฝ่ายอกุศลอีก
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือฝ่ายดีงามทำให้จิตใจประณีตผ่องใสเป็นพื้นฐานของการทำความดีต่างๆ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะตัวอย่างเช่น
ก็อย่างเช่นศรัทธา ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ควรเชื่อ สติ ความระลึกรู้ หิริ ความละอายต่อบาป โอตปัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป
อือหือ
และก็มีอโลภะ ความไม่โลภ อโทสะ ความไม่โกรธ หรือก็คือเมตตานั่นเอง และก็ปัญญา ความเข้าใจเหตุผล ความรู้ชัดครับ
โอ้ฝ่ายดีนี่มีเยอะจังเลยนะคะ ตั้ง 25 ดวง เทียบกับอกุศลแค่ 14 ดวง ตัวเลขนี้มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมคะ หรือบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพจิตใจเราได้บ้าง
ในเอกสารไม่ได้อธิบายความหมายเชิงเปรียบเทียบเรื่องจำนวนโดยตรงนะครับ แต่การที่แจกแจงฝ่ายดีไว้เยอะขนาดนี้ มันก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของจิตนะครับว่าสามารถพัฒนาไปในทางที่ดีงามได้หลากหลายละเอียดอ่อนมากๆเลย
ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
มันเหมือนเปิดพื้นที่ให้เราฝึกฝนคุณธรรมต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยครับ
แล้วการทำงานร่วมกันล่ะคะ มันผสมผสานกันยังไงในแต่ละขณะจิต
ครับ จุดสำคัญที่เอกสารเน้นคือเรื่องสัมปโยคะหรือการประกอบกัน คือเจตสิกเนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันจะเกิดรวมกันเป็นชุดที่ค่อนข้างแน่นอนตามประเภทของจิตนั้น
อ๋อ เป็นเซตเซตไป
ๆ ใช่ครับ เช่นพอมีเมตตาหรืออโทสะเกิดขึ้น ก็มักจะมีสติศรัทธา ปัญญา เจตสิกดีๆ ตัวอื่นเกิดร่วมด้วยเสมอ หรือในทางตรงข้าม ถ้าจิตมีโทสะก็จะมีพวกโมหะ อหิริกะ อโนตปะ ประกอบเข้ามาเป็นชุดของมัน
ค่ะ
การที่เขาแจกแจงไว้อย่างเป็นระบบมากๆแบบนี้มันทำให้เราเห็นว่าจิตใจเรานี่ถึงจะซับซ้อนนะ แต่มันก็มีแบบแผน มีเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยที่ศึกษาไม่ได้
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ สรุปจากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ จิตของเราในแต่ละขณะเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวรู้เฉยๆ แต่มีทีมงานเจตสิกถึง 52 อย่างทำงานร่วมอยู่ด้วยตลอด
ครับผม
แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือกลุ่มกลางๆ อัญญสมานา 13 ดวง กลุ่มไม่ดี อกุศล 14 ดวง แล้วก็กลุ่มดีงามโสภณะอีก 25 ดวง
ถูกต้องครับ
การที่เจตสิกเหล่านี้มาประกอบกันในรูปแบบต่างๆ นี่เอง ที่ทำให้เกิดเป็นสภาวะจิตที่หลากหลาย ที่เราประสบกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ใช่เลยครับ และผมว่าข้อคิดสำคัญที่เราได้จากการสำรวจครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องไปท่องจำให้ได้ทั้ง 52 ตัวเป๊ะๆหรอกนะครับ
ค่ะ
แต่คือการที่เราตระหนักว่า สภาวะใจเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบย่อยๆ อยู่จริง ๆ นะ ทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี
การรู้ทันมันสำคัญกว่า
ใช่ครับ การแค่เริ่มสังเกตหรือพอจะรู้จักหน้าค่าตาตัวหลักๆ เช่น รู้ทันเวลาโลภะมันเกิด โทสะมันเกิดในใจ หรือแม้กระทั่งพยายามเจริญสติ หรืออโทสะ ความไม่โกรธให้มันบ่อยขึ้น
ค่ะ
แค่นี้ก็อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆแล้วครับ ในการทำความเข้าใจแล้วก็พัฒนาจิตใจตัวเองในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
การเห็นกลไกพวกนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ที่จะช่วยนำทางชีวิตเราไปสู่ความสงบสุขหรือปัญญาได้ในที่สุดครับ